ใบนี้เบนว่าน่ารักนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเบนนะคะ แล้วใครที่ติดตามอยู่แล้วก็รบกวนกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไป วันนี้เบนอะ มารีวิวกระเป๋าใบหนึ่งซึ่งเบนมองว่ามันน่ารักค่ะ และอาจจะฮิตในไม่ช้านี้ราคามันก็ไม่ได้แรงด้วยนะคะ ใบนี้ค่ะเขาเปลี่ยน packaging นะคะ คือตอนนี้ packaging ของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวแบบนี้ และกล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือกล่องก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีการผูกริบบิ้นสีเขียว คือใบนี้น่ารักมาก เพราะว่าหนึ่งอะเบนน่ะเล็งใบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าสีของกระเป๋าอะค่ะเบนมีความรู้สึกว่ามันดูแก่เกินไปกับกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่ถ้ามาเป็นรุ่นนี้แล้วก็สีแบบนี้ค่ะเบนว่ากระเป๋าใบนี้คือดูสวยขึ้นทันทีเลยอะ เราเปิดกันเลยนะคะ คือตัวใบนี้นั่นเอง คือเดี๋ยวเราเอาสายกระเป๋าออกก่อน คือเป็นใบนี้นั่นเอง คือเบนมองว่ากระเป๋าใบนี้ คือที่ชอบเลยอะ คือชอบกระเป๋า Gucci Horsebit อะค่ะ รุ่นที่เป็นรุ่น Hobo อะค่ะ ที่ฮิตอะและชอบสีนั้นก็คือมีอยู่แล้วก็ใบนั้นนะค่อนข้างจุทีเดียว แต่เวลาเราสะพายอะกระเป๋าอะค่อนข้างที่จะดูใหญ่ แต่ตัวน้ำหนักกระเป๋าของ Gucci อะข้อดีของมันเลยอะเป็นว่าตัวกระเป๋าอะค่ะเขาเบา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ากระเป๋าใหญ่แต่มันน้ำหนักเบาใส่ของไปเยอะเนี่ยยังคงที่จะมีความจุของกระเป๋าได้ดี ตัวนี้ค่ะที่เบนเอามารู้สึกว่าชอบเนี่ยก็คือเนื่องจากสีของมัน และก็รู้สึกว่าเพิ่งออก คือทรงเนี้ยมันออกอยู่แล้ว แต่มันเป็นหนัง และมีโลโก้ตรงเนี้ยค่ะ เป็นโลโก้ของเขาอยู่ข้างหน้า ซึ่งเบนมองว่ามันดูแก่ แต่พอมาออกทรงเนี้ยมันดูดีเลย คือให้ความเป็นกุชชี่ด้วยการใช้หนัง canvas แบบนี้ค่ะ คือเป็นแบบ print screen อย่างเงี้ยลงไปที่หนังเนาะ มันเลยดูสวยและดูไม่แก่มาก ซึ่งข้อดีของมันเลยอะที่ตัดสินใจเอาอะคือมันสามารถที่จะใส่มือถือได้ คืออันเนี้ยมือถือของเบนเนี่ยพอใส่ลงไปอะมันปิดได้ดีเลยอะ แล้วก็นะเบนแอบเปลี่ยนเคสอันนี้ซึ่งมันใหญ่มาก เคสมันดูแบบ protect อะค่ะ แต่ว่าจริงๆคือใส่มือถือลงไปได้ดีแล้วก็ปิดได้ดีเลยทีเดียวดูสิ เห็นไหม และนอกจากนั้นนะคะหลังจากใส่มือถือลงไปอ่ะปิดได้ดีแล้วอ่ะคือภายในของตัวกระเป๋ามันยังเหลือพื้นที่ในการใส่กุญแจรถใส่ AirPods หรือใส่อะไรต่างๆได้ดีทีเดียวเลยอะค่ะ และก็พอปิดแบบนี้มันให้ความเป็นกุชชี่มาก และราคาอยู่ที่ 30,000 ต้นๆนะคะ 31,500 กว่าบาทมั้งคะ และนอกจากนั้นเนี่ยสายของเขาที่ให้ปรับตรงเนี้ยเฮ้ยเขาทำออกมามีหลายรู คือมีประมาณ 5-6 รูป่ะคะ1 2 3 4 5 6 มี6รู7รูด้วยอ่ะมันสามารถปรับไซส์ได้ เหมาะกับยูนิเซ็กมากเลยเหมาะทั้งผู้ชายผู้หญิงที่ตัวสูงและตัวเล็กอะค่ะมันจะหิ้วให้ดู พอเป็นหิ้วแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลย ซึ่งเวลาเราใส่ชุดอะค่ะเสื้อผ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนหรืออะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าก็จะดูสวยนี่คือเห็นแค่แบบครึ่งตัว แล้วก็นอกจากนั้นนะคะตัวคลิปตรงเนี้ยค่ะมันไม่ได้เป็นแบบเราจะต้องไอ้นี่มันคือมันใช้ตัวแม่เหล็กอะค่ะและเสียบลงไปอย่างเงี้ยคือมันง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ทรงของเขาอะค่ะก็คือยังเป็นทรงยอดนิยมเนาะคือช่วงเนี้ยกระเป๋ากล่องๆอะค่ะมันเป็นอะไรที่นิยมมากแต่กล่องที่มันใหญ่จนเกินไปเนี่ยปัญหาของเรื่องมุมของกระเป๋าเนี่ยมันทำให้อาจจะมีการ แบบเลอะเทอะได้อะแต่ข้อเสียที่เบนมองเลยอะคือกระเป๋าที่มีมุมแบบเนี้ย ตัวยาแนวค่ะเขาเรียกยาแนวเนาะมันอาจจะมีการแบบปิได้ตรงเนี้ย นี่แต่ว่าอันเนี้ยก็ถือว่าเราอะเอามาใช้ไว้อยู่ข้างๆตัวค่ะพอเราใช้อันเนี้ยอยู่ข้างๆตัวเนี่ยโอกาสที่ไซส์มันไม่ใหญ่ด้วยมันก็อาจจะไม่ได้ชนมุมอะไรมากจนเกินไปแต่ใบนี้ถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างน่ารักทีเดียวเลยค่ะแล้วก็ด้วยลายปริ้นของมันอะดูเข้ากันมากคือดีกว่าตัวที่เป็นหนังอะนะเบนไม่ชอบตัวสีดำสีน้ำตาลอะไรเงี้ยก็คือไม่เคยมองเลยถ้าซื้อกระเป๋ากุชชี่จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะมาถึงคำถามนี้คือเบนซื้อกระเป๋ากุชชี่เนี่ยเบนซื้อที่ช็อปดังนั้นอุปกรณ์อะที่ได้เลยอะค่ะก็อย่างที่โชว์ไปเบื้องต้นก็คือ มีกล่องนะคะกล่องสีเขียวแบบนี้อะค่ะแล้วก็ เป็นการ์ดอะค่ะนอกจากนั้นนะคะมันก็จะมีใบแบบต่างๆมากมายอย่างนี้เป็นต้น และก็จะมีห้อยๆแบบนี้ ซึ่งอาจจะเป็น tag อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะก็ฝากรีวิวกับเพื่อนๆนะคะว่าใบนี้ก็เป็นใบหนึ่งเหมือนกันถ้าใครที่มองหากระเป๋าที่ใส่มือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวในวันสบายๆค่ะเป็นว่าใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเพราะมันดูเข้ากับการใส่กางเกงยีนหรืออะไรตัวใบนี้มันจะเทียบได้กับตัวพวก Dior Phone Case ที่เบนรีวิวไปแต่ด้วยความที่ว่าตรงนี้มันปิดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะสะดวกสบายสำหรับใครที่มีกระเป๋าเล็กๆคือไซส์มันดูหนาขึ้นมาอีกนิดอันนั้นมันจะเป็นรุ่นแบบบางๆใบนี้ก็จะดูหนาขึ้นหน่อยแล้วก็ใส่ของได้มากขึ้นแล้วใบนี้ถ้าเป็นเปรียบเทียบจริงๆอ่ะมันก็จะเหมือนกับตัว Chanel ที่เป็น phone case อะค่ะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้คือเหมือนกันแต่ใบนั้นนะรู้สึกจะอยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาทหรือ 80,000 กว่าบาทแต่ใบนี้มันราคาย่อมเยาวและให้ความรู้สึกก็เป็น luxury brand เหมือนกันก็ฝากใบนี้เป็นหนึ่งในใจของ ทุกๆคนด้วยละกันนะคะ วันนี้เบนก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเบนด้วยนะคะ ส่วนใครที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ